ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
<laughs> เสียหมาไหมล่ะ เสียหมาไหม นะ ไปคุยกับไอ้เขมรนะครับ ไปเจรจากับไอ้เขมร เสียหมาไหมจ๊ะ อย่างนี้มันเสียไหมนะ เสียหมาไหมฮุนเซน เอ้ยไม่ใช่ฮุนเซนดิ โหทรัมป์นะทรัมป์ นะทำกับไอ้ ภูมิธรรมนะ เสียหมาไหมไปเจอไอ้เขมรต้มซะแล้วเนี่ย บอกหยุดยิงเที่ยงคืนหยุดยิงเที่ยงคืนนะปรากฏไปไงครับมีข่าวบอกว่า ยิงกันถึงตี 5นู่นนะ ก่อกวนยั่วยุ นะ ตามภาษาเขมรมันนะครับ นะอยู่ๆมันจะหยุดง่ายๆได้ยังไงใช่ไหมเสียฟอร์มแย่ดิ นะครับ นะอยู่ๆก็จะมาหยุดกันง่ายๆได้ยังไงไปโถ นะ มันก็ต้อง มีการนะยั่วยุตามภาษามันอะไรครับ นะคนคำอย่างเขมรมันเชื่อได้ที่ไหนล่ะนะมันโกหกรายวันอยู่แล้วอ่ะมันเฟกนิวรายวันอยู่แล้วอ่ะ นะครับโอ้ ขนาดตัวเลข ทหารที่ตายมันยังโกหกหน้าด้านๆต่อหน้ามาเลเซียเลย นะโกหกหน้าด้านๆต่อหน้าอันวาเลย ใช่ไหมบอกทหารกัมพูชาเสียชีวิต5 นายทุย <laughs> วัตถุเอ้ยนะครับเสียชีวิตเป็นกองพัน นะบอกเสียชีวิต5 นายโอ้โห คนไทยนี่เสียไปเท่าไหร่10 20 14 15 นาย นะครับเมื่อเช้าเมื่อวานนี้ก็มีเสียไปอีก2 นาย นะ โอ้โหเป็นไงล่ะนะ เสียหมาไหมไปอวยกันโอ้ไอ้ทำโทรมาแสดงความอะไรนะทำโทรมาแสดงความ ยินดีนะบอกเดี๋ยวจะลดภาษีให้ลดภาษีให้เดี๋ยวมึงดูฮะ <laughs> เดี๋ยวก็ยิงกันเหมือนเดิม นะ โอ้โหทำเป็นมา ทำเอ้ยไม่รู้จักเกมของ เขมรซะแล้วนะครับเดินตามตูดก็ต่อยต่อยต่อยนะ สงครามนะมันต้องเอาให้จบให้สิ้นเอาให้ราบคาบเอาให้ประกาศยอมแพ้นู่น อันนี้เขมรยังไม่ประกาศยอมแพ้เลย นะ เขมรยังไม่ประกาศเลยว่าตัวเองเป็นฝ่ายยิงยังไม่ยอมรับเลย มึงจะเอาที่ไหนมา เจรจากัน นะเจรจา ทำมะเขืออะไรไม่ทราบ โอ้นี่แหละครับอ่อนนะ ไม่มีความเด็ดขาดผู้นำประเทศไทย นะถ้าเป็นลุงตู่อยู่นะโอ้ยเด็ดขาด นะครับไม่เหลือซาก นะอันนี้อะไรมุ่งเน้นสันติภาพมุ่งเน้นเจรจาเจรจาเป็นไงล่ะมึงเดี๋ยวมึงได้เจรจาอีกรอบ <laughs> นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ